ผมเซลเอกนะครับจากคูโบต้าเจริญชัยวรินทร์นะครับมื้อนี้อยู่ข้างหลังผมมีคันมือสองนะครับเพิ่งรับเขามามื้อนี้สดๆร้อนๆนะครับเดี๋ยวเขามาเบิ่งไกลๆนะครับรถคันเนี้ยนะครับเป็นรถปี59รถปี59เพิ่งรับมามื้อนี้นะครับเพิ่งถึงสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับรถนี้เป็น50แรงม้านะครับรถปี59มีเลทพร้อมโอนมาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่3ชิ้นนะเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งว่ามีอีหยังแน่นะครับ3ชิ้นก็คือใบมีดนะครับรถสวยๆนะครับเครื่องยังบ่ทันมีจุดเยิ้มจุดซึมอยู่นะครับนี่ใบมีดยังแบบเอี่ยมๆเลยนะครับมาดูผานนะครับ ยางเป็นยางดันล็อบนะครับนี่ก็คือยังหนายางยังสูงอยู่นะครับแล้วผานนะครับผานตัวเนี้ยจะบ่แม่นของคูโบต้านะครับแต่ว่ายังใหม่ๆเลยนะผาน1 2 3 4 5 6เป็นผาน6นะครับผาน6ตัวเนี้ยจะเป็นของ CLS นะครับ CLS นะครับผานใบ24นิ้วเดี๋ยวพามาเบิ่งโรตารี่ยางมาทางผีไว้นิดนึงมาเบิ่งโรตารี่โรตารี่กับแบบสวยๆเลยนะใบก็ยังเต็มอยู่นะครับเดี๋ยวพามาดูเลยโรตารี่เนี่ยครับ โรตารี่ มาดูนะครับตัวนี้ 183F นะครับรุ่นเนี้ย ให้ทายเบิ่งใบนิดนึงนะครับเนี่ยใบยังเต็มเลยนะครับพร้อมใช้งานเลยแหละพร้อมใช้งานเลย ทีนี้นะครับ เดี๋ยว พามา ฟังเสียงเครื่องนะครับพามาฟังเสียงเครื่องนิดนึงเดี๋ยวผมเปิด เดี๋ยวสตาร์ทให้เบิ่งนิดนึงนะครับ เนี่ย นะครับ เมื่อกี้ผิดพลาดนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับ เครื่องยังแน่นๆอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือ ห้อยจุดรั่วจุดซึมยังบ่มีนะครับเครื่องกะยังแน่นนะครับเดี๋ยวมาเปิดเบิง นะครับ เปิดเบิงของเครื่องข้างในนิดนึงนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนิดนึงครับ ตัวนี้ก็คือรับมากันสดๆยังบ่ทันได้ล้างบ่ทันได้ตกแต่งนะครับ เดี๋ยวคนที่สนใจตัวนี้เนาะนะครับก็เดี๋ยว กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวประมาณ1อาทิตย์เดี๋ยวเขาตั้งราคาเดี๋ยวเขาจะมาอัปเดตกันว่ารถคันนี้จะขายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ โอเคครับตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ L50 อุปกรณ์3ชิ้นนะครับโอเคครับสวัสดีครับผม